ใช่ไหมไสองตื่นละไม่น่าเชื่อว่าเพื่อนไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมใช่ค่ะอาจารย์สอนดีมากเลยค่ะเพื่อนทําให้สบายสบายจริงๆค่ะไม่มีประสบการณ์ก็ได้ใช่นะคะมาเรียนหนึ่งวันเนี่ยคือทําเป็นแน่นอนเราเป็นหุ่นใช่ไหมคะให้เพื่อนทําเรารู้สึกเลยว่าเพื่อนนี้เก่งเลยค่ะทำได้แล้วยี่ยมากค่ะใครที่ปวดหัวปวดไหล่นะคะ<ม>ต้องแนะนําให้มาใช้บริการของ Head and Shoulder Hair Spa Style Vietnam นะคะ หรือว่าคนที่เป็นไมเกรนออฟฟิศซินโดรมปวดคอปวดไหล่อันนี้ขอแนะนำเลยนะคะดีมากๆเลยกินสุดๆเลยค่ะตอนนวดหัวก็สบายมากเลยค่ะหลับสบายเลยทุกคนหลับแล้วนะคะนะักเรียนของอาจารย์ทุกคนตอนนี้หลับส่วนคนที่เป็นช่างนะคะหรือว่าเป็นเทอรปิสเอง ก็หยิกตัวเองหลายรอบแล้วขาเบาเบาขาเบาเบาคือจะหลับตามไหมอ่ะเป็นไงฟินไหมคะฟินไหมคนนอนอ่าคือหลับลึกไปเลยไม่เข้าใจคำว่าฟินเข้าใจแต่คำว่าหลับลึกนะคะส่วนคนที่นวดเองนะคะเป็นไงคะลงน้ําหนักมือเพื่อนเต็มที่ไหมเต็มที่เลยค่ะครั้งแรกพริ้วไหมคะพริ้วไหมคะพริ้วสบายไหมเพรียนอน